สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นรัฐบาลนำแม่มิลาพี่น้อง ของวันที่ 1 เดือน 11 นะจ๊ะเนาะ สูตรคำนวณบน สูตรคำนวณล่าง สูตรคำนวณบนล่างจากของวันที่ 1 เดือน 11 67 เนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาจะเอาเลขธูปให้เด้อพี่น้องเด้อ เลขธูปเข้าทุกงวดทุกงวดพี่น้อง แม่มิลาบ่ได้ลงคลิปกับเลขฝันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สูตรคำนวณบนจากหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 8 ได้ 2 ได้ 3 นี่คำนวณมาจากเลขออกบนออกล่างเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง มีสูตรเป็นของตัวเอง เฮาจะได้ตัวเดียวกันอยู่แล้ว เอาแม่มิลาสิจับคู่ให้ แต่ว่าบ่ได้จับเบิดเนาะจ้ะเนาะ จับแต่ตัวชอบ บ่รู้ว่าสิมาบ่ 86 87 26 28 26 28 เบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิจับคู่ 82 83 82 83 เบิ่งสิมาบ่ 03 04 03 04 จ้ะ วิ่งรูดบนล่าง อันนี้เป็นสูตรคำนวณเนาะจ้ะเนาะ จะเอาเลขธูปลงให้ วิ่งรูดบนล่าง อยู่ที่ 8 เด้อจ้ะเด้อ อยู่ที่ 8 8 กับ 3 ตัวนี้ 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 แต่ว่าเลขธูปแม่มิลาเข้าทุกงวดทุกงวดได้พี่น้อง แม่มิลาก็สิส่งไปทางพี่น้องทางกรุงเทพฯเนาะ เข้าว่างั้นก็ 62 เข้างวดก่อนก็ 62 แล้วก็เข้าทุกงวดล่ะพี่น้อง เข้าทุกงวดเลย เลขสำหรับเลขธูปมีสามตัวเนาะ เพิ่นจะเข้าเทื่อละสองตัว สองตัวแบบนี้แหม อันนี้สูตรคำนวณก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ ลูกสาวว่าแม่คือบ่เอาเลขความฝันลง เลขอันธูปลงว่าซั่น แต่ว่าเลขธูปงวดนี้เป็นจั่งซี้เด้อจ้ะเด้อ เลขธูปงวดนี้มันสิเป็นเลขตัวนี้ เลข 219 เลขธูปสิเป็นแบบนี้ งวดก่อนก็ได้ 264 เนาะจ้ะเนาะ แต่งวดก่อนก็แบบว่ามันหลายงวดติดนะจ๊ะ เลขธูปมัน แม่มิลาจะจุดครั้งเดียว เพราะว่าใกล้เลขออกจะจุดครั้งเดียว เพราะว่าบ่อยากเห็นตัวเลขหลายตัวแม่นบ่ แต่ว่าฝันแหมพี่น้อง แม่มิลาฝันว่ารถแม่มิลาหันหัวเข้าบ้านแหม ปกติแล้วจะหันท้ายเข้าบ้านเนาะ ลูกเวลามาแต่งงานที่ลูกจะถอยท้ายเข้ามาข้างบ้านเลยซี้นะ บัดนี้ฝันมื้อคืนวานเนาะ ฝันวันคืนวันที่ 29 นะจ๊ะ ฝันว่า เอ้า รถหายว่าซั่น <laughs> รถหายซั่น ส่องหน้าต่างไปรถหาย เอ้า เห็นอยู่ตอนหันหัวเข้ามาว่าซั่น เบิ่งดูล่ะพี่น้อง หันหัวเข้ามาเลขรถเด้อนี่จ้ะ เลขรถ ลุ้นเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ว่าจะมาบ่เนาะ 6419จ้ะ นี่ฝันได้สองคืนแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เว้าแวะๆอยู่นี่ก็คือวันที่ 31 เนาะ ฝันแต่คืนวันที่ 29 ก็จัดลาวไปสามตัวตรงๆเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้ หมุนเอาอยู่ในนี่ แม่คือบ่เอาเลขฝันลง ฝันก็ฝันว่ารถหาย มันก็สิอยู่ในนี่ตั๊ว แม่เลยวาจั่งซี้ และนี่เลขรถจ้ะ ลุ้นเบิ่งล่ะจ้ะพี่น้อง พูดถึงฝันก็ฝันแม่น ฝันแม่นมันก็ไปเข้าฮานอย เข้าอีหยังแบบนี้แหม เข้าลาวสตาร์ เข้าฮานอย เข้าทุกมื้อล่ะ ความฝันไปเข้าฮานอยหรือเข้าลาวพัฒนาจั่งซี้ นี่ แต่ว่างวดนี้มันสิเป็นจั่งซี้ แต่ว่าเลขธูปงวดนี้เด้นี่ เลขธูปงวดนี้ก็สิเป็นจั่งซี้ เลขฝันแม่มิลาฝันว่ารถกลับหัวกลับทางนะจ๊ะ เคยเอาท้ายเข้า บัดเอาหัวเข้ามา แบบว่าปกติแล้วเอาท้ายเข้าแล้วเปิดหน้าต่างรถ เอ้า รถคือบ่เห็น เลยไปเปิดผ้าม่านออก เอ้า เห็นอยู่ มันจอดถอยกลับคืนไปทางหนทางแหม แต่ว่าเอาหน้าเข้ามา หน้าเข้ามา แม่มิลาก็จัดอันนี้แล้วนี่ 641 146 นี่ 6446 ไปออกลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ออกลาวพัฒนาของวันที่ 30 เนาะจ้ะเนาะ ของวันที่ 30 อันนี้มื้อนี้เว้าแวะๆอยู่นี่วันที่ 31 เด้อจ้ะเด้อ เพิ่น อันนี้ลาว รัฐบาลเนาะ แนวทางรัฐบาลกับวันที่ 1 เดือน 11 เฮาลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่งตัวนี้ จัดหนักจัดเต็มคือตรงนี้ แม่มิลาจัดอยู่แล้วตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ เสียดายไปออกลาวเพิ่น แต่ว่าไทยกรุงเทพได้หลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทางกรุงเทพ ร้านน้องแอน ตายางอยู่บิ๊กซีสะพานควายเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย จะเป็นจัดคักจัดแน่ แม่ น้องได้ น้องได้ เย่เย่เย่ เราส่งไลน์มาเนาะ โอ้ย ดีใจนำเพิ่นนะพี่น้อง คือไปซื้อแม่นกระดอกกระเดีย เชื่อแม่ แม่ฝันแม่นปะวะอีกล่ะ แม่ฝันแม่นเชื่อแม่วะ ทักมาก็ได้ให้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ทักมาบ่กล้าส่งทางไลน์เนาะ บางทีก็บ่เล่น บางทีก็บ่เชื่อกัน แม่มิลาก็ความฝันก็บ่ ฝันไผฝันมันนะพี่น้อง แม่มิลาว่าความฝัน ฝันไผฝันมัน มักไผมักมันจั่งซี้แหม แม่มิลาก็มัก มักเด้อบัดนี้ หม่องนี้มักคักล่ะจ้ะ จัดหนักจัดเต็มคือจุดนี้ อันนี้เป็นแนวทางของสูตรคำนวณ อันนี้ นี่เลขธูป เลขธูปนี่เข้าทุกงวด เรียงงวดมาเลยเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่างวดนี้มันสิแม่นบ่ งวดวันที่ 1 เดือน 11 มันสิแม่นตัวนี้บ่ แต่ว่าเลขรถเนี่ย ถ้าฝันเกี่ยวรถมันจะเข้าเลยพี่น้อง แม่มิลาฝันเกี่ยวรถยามใดมันเข้ายามนั้นเนี่ย เพราะว่าบ่รู้คือกัน รถให้โชค เลขทะเบียนคันนี้ได้มาจากตัวเลขเต็มๆ 100 เปอร์เซ็นต์แล้วจ้ะเด้อ ได้มาจากถูกลอตเตอรี่ 100 เปอร์เซ็นต์ ถูกหวย วันที่ 1 กับวันที่ 16 ถูกจนได้คันนี้ เบอร์นี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เบอร์นี้ยังมาให้โชคตลอดเลยเด้ เอา อันนี้คือความเฮงความปังของคนแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ขอให้เฮงปังๆ พี่น้องชมลาวสตาร์ไปก็เข้าไปชมลาวสตาร์ ชม ฮานอยก็เข้าไปชมฮานอยจะได้ปังทุกวันเด้อจ้ะเด้อ เอาลุ้นเบิ่งจ้ะ ทักมาก็ได้ ทักมาทางไลน์ก็ได้ว่าฝันอีกบ่ แต่ว่าเลขลูกก็สิเป็นตัวนี้เด้อจ้ะเด้อ เลขลูกสาวก็สิเป็นตัวนี้ เขาฝันว่าเลขออก 004 ว่าซั่น แต่ว่าแม่จิมลาจะเขียนไว้นี่เด้อ เขาฝันว่าเลขออก 004 แม่คือบ่เอาเลขฝันลูกลงแน่ว่าซั่น เอา เลขฝันลูกก็สิเป็นตัวนี้แหละ แต่เขาฝัน 004 แม่มิลาเขียนเลข 4 ไปก่อนเลย เอาเลข 0 นำก้นเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ว่าสิมาบ่เด้อ อันนี้คือเลขลูก แม่ก็แบ่งปันในตัว เขาว่าเนาะ แม่แบ่งปันแม่จะได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ว่าเขาว่าเนาะ อันนี้ลูกเว้าให้ฟังดอก มื้อเช้านี้ นี่นั่งเว้าแวะของวันที่ 31 แล้วจะได้ลุ้นเบิ่ง ของวันที่ 1 เดือน 11 มันสิมาบ่ บ่มาก็หงายหลัง ลูกสิหงายหลังตรงนี้ แม่ก็สิหงายหลังตรงนี้ ประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ รวยๆ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า